ใครอยู่พาทะเลทรายอีกนะ
ฉบศพให้ทันฉบศพให้ทัน
มีประมาณร้อยคน
นี่แตกสี่ละ ตกลงน้ำไปได้นะ
ทิมหน่อยทิมหน่อย
ไปให้หน่อยค่ะให้หน่อยค่ะให้หน่อยค่ะแต่นาโน
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไปพาทะเลทราย
เขาอยู่หน้าคุกเยอะนะมาค่ะ
ทะเลทรายเลยด่วนๆเลย
เออบอย
เขากำลังมานะแบบเยอะมากอ่ะ
ตรวจเล่นอยู่กับเขาอยู่หน้าคุกอะแต่ว่าเขามีแค่ครึ่งเดียวก็ตอนนั้น
มีหอด้วยนะ
อย่าแวะนะ
นาโนอีกโดนนาโนอีก
ก่อนนะเพื่อนก่อนนะชูไปเลย
บัมเลย
ยังพาทะเลทราย
พาทะเลทรายคันสีแดงเนี่ยมาช่วยให้หน่อย
โดนอุ้มมาเพื่อนเราโดนอุ้ม คามือเนี่ย
หายไปแล้วนะน่าจะไปเติมไฟแล้วปะ
เฮ้ยโทษครับ
รถนะ
เฮ้ยโทษค่ะ
ยังศพยังศพ
ตายครับปืนเขาตายครับ
เค
ตรงกลางเขาไปตรงกลางเขาเขาตามมาข้างหลังอ่ะ
ค่ะ
ไปนี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ใช่รถกูเหรอ
เออผมผมผมถามหน่อยครับมันปัดนาโนบนรถได้ได้ไหมครับ
ได้ครับมันเป็นไอมันเป็นๆใช่ไหม
เพื่อนเร็ว
อ๋อปัดได้เหรอ
กดได้ค่ะกดได้
ปัดบนรถเลย
เลียดศพอยู่นี่ตูเล็ดดูศพให้หน่อย
แย่งกันเล่น
ข้างหลังตูเล็ดเพิ่งถึงแป๊บนึงไหน
ศพไปกับเลยเดียวศพไปกับ
เฮ้ยพูดใครอ่ะ
เร็ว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 
เอาพาวหน่อย
ลงให้ฝั่งเดียวกันนะลงให้ฝั่งเดียวกันนะลงให้ฝั่งเดียวกันนะ
เมื่อกี้ผมยิงผม
ลงนะลงตรง
เข้ามาแล้วนะเพื่อนเข้ามาแล้วนะ ไม่
มาเติมแล้วนะต้องมาตรงนี้ให้หมดนะ
มีเลยเลยพี่ออก
หลังบ้านใน
ผมไปแอบพี่เอาศพไปแอบเอาศพไปแอบเอาศพไปแอบ
หน่อย ได้หนูโดนยิงนะ
ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน
ใครแยก
ทิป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 
เฮ้ย
คันนึง
เอ๊ะรอรอรับหนูหน่อยค่ะข้างหลังค่ะ เอ้ยวนมารับแป๊บนึงได้ไหมครับที่เบิกรถ
ไหนที่เบิกรถ
เอาออกไปเลย
ปืนเขาวนไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะในรถอ่ะเมจีเมจีปืนเขาอยู่ออนฟุต
เฮ้ย โอ้ล็อกยากจังวะ
อยู่นะเดี๋ยว
ชุบอยู่ปล่อยให้เขาชุบ
โอ้ขี้หลังโอ้แล้วตี
ปืนเขาตาย
ไม่โดนอีก
ปืนเขาตาย
โอ้
คนดังตีกัน
ไม่ชินเลยอ่ะ
เพื่อนโดนจับข้างหลังเท้าเยอะอ่ะศพศพอ่ะ
โอ้เมื่อกี้แต่ตีไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นกันจริงเหรอสวย
หมวกหมวกชมพูอ่ะ
เอ้า เอาสวย อย่าทิ้งเลยขอร้อง โอ้สวยพี่ไฮ เดี๋ยวนะ ถือศพเดี๋ยวก็วิ่งไล่ปืนต่อ อ๋อมีนาโนเนี่ยหรอ โอ้ ใช่ใช่ตีเมื่อกี้ feel feeling ไม่ไม่ค่อยยังไม่ชินเลย น่าเมื่อกี้น่าลองเล่นก่อนเนาะก่อนก่อนเล่นจริงอะ โอ้โหอยู่นี่ มีใครเห็นปะวะ เห็นไหม เด้งต่อหน้าเลยนะเออไม่เห็นว่า เออไม่มีใครเห็นด้วย สั่งเตแล้วทุกคน เออวินนี่ไปละ โอ้ไม่ไม่น่าตายเลยว่ะทุกคน ตรงอยู่พุ่มนี้รอดอีกแล้วเนี่ยไล่ช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปเนี่ย โหถ้ามีชุบออแล้วก็เดี๋ยวผมเกิดว่าก้มชุบอออุ้ย โอ้แต่เมื่อกี้ลงไปถือไม้ไม่ชินจัดเลยอ่ะ จังหวะทุบลงทุบรถเลยมั่วไปหมดเลยอ่ะ ขอปรับตัว รู้ว่างานนี้ภาวนาเนียนละไม่เด้งละศพอะ พูดเลยค่ะหนูหนูฟรีอะค่ะ หวยเนียนไปนะไปเนียนไปนะ เนียนไปเนียนไปเฮ้ยไปเนียนไปไป สวยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปมานะครับไปไปขอไปช่องก่อน ไปกินน้ำเยอะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ
หาในพุ่มด้วยนะทุกคน
เอื้อเอาดีไปไม่รอด มีคนเห็นไปเหรอ
คือทำอะไรไวๆหน่อยเขามาละ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ในวงนะ เรียบร้อย